ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูเงาะนะคะวันนี้ เด็กๆได้อ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปแล้วใช่ไหมคะแต่เอ๊ะคุณครูเงาะอยากจะให้เด็กๆมาอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะดูซิว่าเด็กๆยังจำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะเสียงดังเลยนะคะเด็กๆเสียงดังๆเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากพยัญชนะตัวแรกเลยค่ะเด็กๆอ่านเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอ คน คอระฆัง งองู จอจานฉอชิงชอช้าง สอโซ่ชอเชอโอ้โหเก่งมากเลยค่ะคุณครูเงาะได้ยินนะคะเด็กๆอ่าน ตามคุณครูเงาะเสียงดังเลยค่ะเอ๊ะวันนี้นะคะเพื่อเป็นการทบทวนดูสิคะว่าเด็กๆนั้นจำพยัญชนะได้หรือเปล่าเรามาเล่นเกมปริศนาคำทายกันค่ะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังนะคะ เอาละค่ะเริ่มจาก คำแรกเลยนะคะ ฉันคือใคร แขวนไว้ตามวัด เสียงดังฟังชัด ว่าเงงงางเอ้ยเอ๊ะเด็กๆดูสิคะดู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 ค่ะเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะฮะอะไรนะคะระฆังโอ้ยเก่งมากค่ะเอ๊ะระฆังอยู่ไหนนะโอ้ เด็กๆบอกอยู่ตรงนี้เหรอคะใช่แล้วค่ะนี่ค่ะภาพระฆังก็มาคู่กับพยัญชนะคอระฆังยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ เอาละค่ะเอาละค่ะต่อไปนะคะ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆคำต่อไปเลยฟังนะฟังให้ดีนะ ฉันคืออะไร ใช้ใส่อาหาร ของคาวของหวาน ใส่ฉันเหมาะเอ่ยเอ๊ะอะไรนะที่ไว้ใส่ของคาวของหวานเด็กๆดูค่ะดูภาพเลยค่ะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอะไรคะเด็กๆอะไรนะคะเด็กๆบอกว่า จานโอ้ยเก่งมากค่ะเอ๊ะแล้วจอจานอยู่ไหนคะช่วยหาหน่อยค่ะอันนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่เหรอคะเอ๊ะและอันไหนอันนี้โอ้ยเก่งมากเลยค่ะนี่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ ภาพจานก็คู่กับพยัญชนะจอจานยอดเยี่ยมไปเลยค่ะต่อไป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 โอ้ยเด็กๆเก่งจังเลย ฟังปริศนาคำไทยคำต่อไปเลยนะคะ ฉันคือ อะไร ตัวใหญ่ งาขาว มีงวงยาวเอาไว้รากซุ่งเฮ้ยอะไรเหรอคะอุ้ยได้ยินคนตอบแล้วอะไรอะไรอะไรดูค่ะดูค่ะดูค่ะอะไรคะ ช้างยอดเยี่ยมเลยค่ะเอาล่ะคราวนี้ช่วยครูเงาะหาสิว่าชอช้างอยู่ไหน อ่ะอันนี้ใช่ไหมคะอ้าวไม่ใช่เหรอคะอันนี้อ้าวไม่ใช่และอันไหนเอ่ยอันไหนอันไหนอันไหน อันนี้เหรอคะถูกต้องแล้วค่ะโอ้เด็กๆเก่งมากเลยภาพช้างก็ต้องมาคู่กับพยัญชนะชอช้างยอดเยี่ยมไปเลยค่ะค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาทบทวนการฝึกกล้ามเนื้อมือในการลากเส้นกันดีกว่าค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะเด็กๆคะหยิบเล่มนี้มาเลยค่ะหยิบคับไทยมาเลยนะคะ สิบสามค่ะหน้านี้เลยนะคะที่มีกบค่ะกบกระโดดค่ะเปิดแล้วใช่ไหมคะค่ะเรามาลากเส้นฝึกกล้ามเนื้อมือกันค่ะเด็กๆมาเลยค่ะ เด็กๆสังเกตภาพสิคะเด็กๆเห็นอะไรคะโอ้โหเห็น คุณตากำลังขับรถแล้วก็มีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหลังอ่าแล้วก็เห็นอะไรคะอ๋อ รถอยู่บนสะพานโอ้ลองมาดูข้างล่างสิคะอ้าวเป็นบ่อน้ำเห็นใครคะเห็นกบกำลัง กำลังกระโดด จากขวาไปซ้ายโอ้เด็กๆคะเรามาลากเส้นข้างล่างกันเด็กๆสังเกตเส้นสิคะดูสิคะเส้นนี้คือเส้นที่ลากจากข้างหลังไปข้างหน้า โค้งจาก ข้าง ด้านขวา ไปด้านซ้ายอ่าเรามาลอง สังเกตลูกศรด้วยนะคะลูกเห็นไหมคะลูกศรบอกว่าจุดตรงนี้ลากจากขวาไปซ้ายค่ะค่อยๆโค้งตามเส้นนะคะเด็กๆลากไปพร้อมกับคุณครูเงาะเลยค่ะเราจะได้เสร็จพร้อมกันนะคะ อ่าโค้งนี่ปึ้งเสร็จแล้วหนึ่งเส้นต่อไปค่ะเส้นที่สองค่ะ อ่าเสร็จแล้วค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราขึ้นไปลากเส้นข้างบนนะคะลากต่อเลยนะคะ ค่ะคุณครูเงาะเสร็จแล้วเด็กๆก็คงจะเสร็จพร้อมคุณครูเงาะแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปมาให้คุณครูดูคุณครูเงาะจะได้ตรวจนะคะสวัสดีค่ะ